เอาละครับผมสวัสดีฮะอยู่กันกับเกม teamfight Tactics นะครับเดี๋ยวหยิบมาเป็นคาลิสตาดีกว่า และไอเทมออกมาฮะเราได้เป็นคาถานะครับนี่อูเดีย2ตัวปะ และไอเทมชิ้นต่อไปครับก็ธนูฮะก็โอ้โหไปได้ทั้งเวทไปได้ทั้งกายภาพเลยนะฮะกายภาพก็มีเป็นเจาะเกาะนะเดี๋ยวดูอีกทีครับว่าตัวมาแบบไหนบ้างครับป๊อปปี้มาอีก2ตัวฮะตอนนี้ได้กองฐานขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะป๊อปปี้เดี๋ยวรอบนี้ฮะน่าจะได้เงินมาเราก็เอาป๊อปปี้เอาทิสนา โอเคครับตัวออกมาเป็นโอ้ยทิสนา2ดาวเดี๋ยวล็อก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  แล้วคือตอนนี้เนี่ยเจ้าลกก่อนเลยนะฮะเนี่ย3ตัวได้ทิสนา2ดาวมาใช้ต้นเกมนะครับก็อาจจะปั้นทิสนาก็ได้นะฮะไอเทมก็ค่อนข้างพร้อมเลยมีเจาะเกราะฮะโดยเอาหมัดไปคู่กับธนูตีเจาะเกราะได้แล้วก็ตีเร็วจากผสานเจ้าลกฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่เร็วเลย รอบนี้ครับผมเอาเจ้าลกลงไปก่อนนะฮะลงไปขั้นหนึ่งครับอย่างน้อยก็ตายเกิดได้นะฮะก็มีชีวิตมีตัวอะไรที่ค่อนข้างมากกว่าฮะและทิศนา2ดาวครับฝั่งเขาระวาง4ตัวนะฝั่งเราตายเกิดได้ครับก็โดยรวมแล้วได้เปรียบมากกว่านะครับถึงแม้ว่าจะตายกลับมาเกิดเป็นตัว1ดาวนะแต่ฝั่งเขาก็มีแต่ตัว1ดาวครับชนะไป และไอเทมออกมาให้เลือกครับธนูอีกอันหนึ่งก็ไม่เลวเลยนะฮะเราได้กุนซูมาแล้วเราก็ทำเจาะเกราะเพิ่มก็ได้นะถ้าจะให้ทริสซาน่าซิกมาอีกตัวนึงครับลงเป็นตัวต่อไปก็ได้ฮะเจ้าลก4ตัวนะฮะก็เปิดเป็นขั้น2แต่เดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยอูเดียไปแท้งไม่เอาดีกว่าเราเน้นจำนวนดีกว่านะฮะเจ้าลกมันตายเกิดได้อูเดียไม่2ดาวด้วยอาจจะยืนได้ไม่นาน และสำหรับในรอบนี้ครับก็เจอกับรุ่งอรุณฮะใส่ไอเรียมารอไลเวทอีกตัวฮะก็จะได้กองทหารมาอีกตัวหนึ่งซึ่งฝั่งเราครับมี2ดาวฮะก็ได้เปรียบมากกว่านิดหน่อยนะฮะตายเกิดได้ด้วยครับชนะไป โอ้โหวันนี้ครับเจ้าลกมารัวๆเลยจริงๆนะฮะลูลูก็มามีซิกไมตัวนึงครับก็เป็นเจ้าลกตัวที่4ได้ฮะแต่เดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยเอาลูลูลงไปแล้วกันนะฮะไปทำ debuff เรามี damage เป็นทิศนาตัวเดียวนะฮะน่าจะเพียงพอแล้วก็ถ้าแพ้ก็ช่างมัน <laughs> ผมว่าตอนนี้อันดับหนึ่งน่าจะไม่ได้เลือกไอเทม ทางที่ดีครับก็อยู่กลางๆตารางไว้ดีกว่านะฮะได้เลือกไอเทมบ้างครับอันดับต้นเกมนี่คือเดี๋ยวจะไม่มีไอเทมใช้นะฮะรอบนี้ครับเจอกับกองทหารฮะไอเทมใส่มาแล้วฮะให้กับคาลิสตาฮะใส่เป็นโชจินนะเร่ง mana skill เลยออกทีหน่อยทิสานาฝั่งเรายังไม่ตายก็ชนะไปอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่ได้เลือกไอเทมเหมือนเดิมนะครับยังอยู่อันดับที่1นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าไอเทมที่เหลือเนี่ยจะเป็นอะไรนะ โอเคครับยังเหลือเป็นหมัดให้เราเลยฮะได้ไปทำเป็น Infinity Edge ก็ได้ครับแต่เดี๋ยวต้องหาดาบมาอีกอันหนึ่งก็น่าจะครบเซตนะฮะเจาะเกราะตีคริและก็ยิงเร็วให้กับทิสทาน่านะและในตอนนี้มี Miss Fortune ใหม่ตัวฮะก็พลปืนใหญ่นะครับอาจจะหยิบมาดองไว้เผื่อว่าจะปั้นก็ได้นะ รอบนี้ครับผมยังเล่นเป็น4เจ้าลกอยู่นะฮะจริงๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะโดยเอาเป็นเทสไปช่วยแทงฮะทำอัศวินขั้นหนึ่งและก็พลปืนใหญ่ขั้นหนึ่งนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่ไหวฮะเจอกับรุ่งอรุณด้วยนะครับไอเทมเขาก็จัดมาแล้วฮะให้กับไลเว่นตีดูดเลือดได้นะรุ่งอรุณน่าจะขั้น2นะครับแพ้ไป โอเคครับเรามี2ดาวเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็นป๊อปปี้นะงั้นเดี๋ยวทำอัศวินสักขั้นก่อนแล้วกันนะฮะให้พวกหวนคืนนี้ไปเก็บ stack ด้วยนะ รีบๆเก็บตอนต้นเกมครับเดี๋ยวจะไม่ได้เก็บ <laughs> โอเคฮะรอบนี้เจอกับรุ่งอรุณนะครับก็มีคาซิกมาล้วงครับคาซิกตอนนี้โอ้โหไม่ได้ skill ทิศทาน่าของเรารอดตัวไม่รอดฮะโดน skill คาซิกตีแตกไปครับและก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะป๊อปปี้กำลังจะตายฮะอาจจะต้องรอลุ้น Miss Fortune ครับให้ skill ฮะโดนโซลกะไปแค่ตัวเดียวเลยฮะยังมีนิดาลี่อยู่โอเคชนะได้อยู่ฮะได้เก็บ stack อยู่ ว่าเดี๋ยวผมขายเข็ดดีกว่าเอามาเป็นดอกเบี้ยนะฮะ ได้2 บาทได้เก็บเงิน ตัวในรอบนี้ครับค่อนข้างแห้งเลยรอดูไอเทมแล้วกันนะ มาครับไอเทมออกมาเป็นเข็มขัดนะฮะเข็มขัดในตำนานของมันต้องมี ชิ้นที่2ครับก็น้ำตาฮะโอเคเหมือนว่าจะไปทางเวทซะเยอะเลยเนี่ยไอเทม อ่ะลักมาตัวให้ขายไป3 บาทพอดีครับ30ได้ดอกเบี้ย3 บาท อ่ะโอเคครับก็เราสามารถฉีกไปทางเวทได้นะฮะก็ปั้น Miss Fortune นะมีเป็น Jewel Gauntlet นะครับมีเป็น Hand of Justice นะฮะซึ่งผมว่าเดี๋ยวผมหาดาบอีกสักชิ้นหนึ่งก็จะทำเป็น Infinity Edge นะครับและในรอบนี้ครับเฮคาริมมาฮะลงเป็นเวล5นะก็ใส่ลงไปอาจจะทำหวนคืนขั้น2ก็ได้นะให้ Miss Fortune เนี่ยยิงได้แรงขึ้นนะฮะถ้าปั้นทริสฮาน่าไม่เกิดซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีแววจะ3ดาวเท่าไหร่เลย นู่นฮะทริสฮาน่าอยู่บ้านนู้นครับ2ตัวเลยนะฮะดองกันเก็บไว้ ผมว่าอาจจะข้ามไปทำ Miss Fortune เลยแล้วกันนะครับถ้าทำทริสฮาน่า3ดาวไม่ได้ก็ข้ามไปดีกว่าไม่ต้องฝืนนะซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับเพราะว่าโจมตีเป็นแบบกลุ่มอ่ะได้ลดฮิวด้วยฮะเจอกับทีมแท้งๆเนี่ยก็น่าจะพอสู้ได้ฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับมังกรฮะชนะไป นี่ขนาดผมยังไม่ได้ใส่ item นะเนี่ยมี2ดาวก็2ตัวฮะมี Miss Fortune ครับช่วยแบกได้ดีเลยนะก็ทิศนา2ดาวนะฮะอันดับต้นๆเลยดูเหมือนว่ารอบต่อไปก็คงจะไม่ได้เลือกไอเทมนะฮะอยากได้เป็นดาบเอามาทำ Infinity Edge นะครับไม่ก็คาถาก็ได้บูบัฟก็ได้อะ <laughs> รอดูกันต่อไปครับว่าจะได้ไอเทมเป็นอะไรฮะรอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณนะฮะแจ็คมาแล้วครับแจ็คใส่เป็นตีไกลนะแล้วก็ใส่เป็นผ้าคลุมอันหนึ่งอาจจะทำเป็นบราเตอร์ฮะตีดูดเลือดได้นะครับซึ่งเขาก็ต้องการดาบเหมือนกันฮะโอเครอบนี้ฮะไม่ไหวครับแพ้ซะบ้างนะชนะมาเยอะแล้วฮะเดี๋ยวจะไม่ได้เลือกไอเทม มาอีกอย่างละตัวฮะเทรสกับเคนเนนนะครับยังไม่2ดาวนะซึ่งหวนคืนเนี่ยถ้าเราเอาเน้น Miss Fortune นะครับอาจจะหวนคืนขั้น2นะฮะคิดว่าน่าจะไปทำตัวที่4ก็นู่นเลยเวโก้ และเวโก้นี่เอาไปคู่กับไดอาน่าได้ฮะไดอาน่าผมชอบมากเลยก็เอาไปลวกนะฮะเอาไป stun แม้ว่าจะขั้นหนึ่งผมว่ามันก็โอเคฮะน่าจะดีกว่าใช้ดาเว่นนะแล้วเดี๋ยวต้องรอดูฮะมีตะหลิวไหมก็มาทำเป็นเจ้าลกได้นะครับให้ตีเร็วขึ้นฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับบรรเทาฮะมีเป็นอัศวินฮะไม่ไหวครับเพราะว่าฝั่งเขาใส่ item มาแล้วนะฮะไม่เป็นไรครับแพ้ซะบ้างฮะกลางตารางบ้างนะฮะขอเลือกไอเทมบ้าง โอเคครับได้เลือกเป็นคู่ที่2นะฮะมีเป็นดาบนะครับอยู่ที่ไดอาน่ายังไงก็ต้องหยิบมานะครับถ้าจะปั้น Miss Fortune นะไดอาน่าเราอาจจะไม่เน้นแค่ทำผสานเอามา stun เฉยๆนะอ่ะดาบครับ มาโอเคมีเป็นซิกครับขึ้นเป็น2ดาวฮะไดอาน่าจริงๆก็ต้องใช้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราขอไอเทมก่อนนะครับได้ซิกมาอีกตัวฮะที่เหลือก็เดี๋ยวต้องหาไอเทมที่แบบเร่ง mana ให้กับ Miss Fortune ฮะหรือไม่ก็รอดูไอเทมแสงดีกว่า รอบนี้ครับเจอกับเกาะเหล็กทหารมาฮะเรายังไม่ทำไอเทมนะครับเผื่อว่าไอเทมแสงจะออกมาเป็นไอเทมที่เราต้องการจะทำพอดีก็อาจจะข้ามไปฮะจะได้ไม่ซ้ำรอบนี้ก็อาจจะแพ้อีกสักรอบนึงนะฮะเดี๋ยวพอทำไอเทมแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะพอพลิกเกมได้บ้าง มาครับไอเทมArchangel Staff ดีกว่ามั้งได้ mana เริ่มต้นด้วยนะฮะและยิ่ง skill บ่อยก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับแต่สำคัญก็คือได้ mana เริ่มต้นฮะเนี่ยครับ mana คือแบบว่าอีกนิดเดียวเนี่ยจะได้ skill แล้วนะฮะแล้วเราก็ใช้เป็น Jewel Gauntlet นะครับทำให้ skill แรงขึ้นมีโอกาสติด critical นะฮะแล้วก็ Infinity Edge นะครับเพิ่มอัตรา cri นะฮะและถ้าอัตรา cri มันเกิน 100% เนี่ยมันก็จะเป็น cri damage ครับทำให้ skill ทีน่าจะโคตรแรงเลย มาลองดูครับ Miss Fortune 1ดาวฮะฝั่งโดนก็1ดาวโอ้โหและคาซิกมาล้วงแบบนี้ Miss Fortune ได้ skill แค่ทีเดียวนะฮะแล้วก็โดนคาซิกเก็บไปครับซึ่งทีเดียวเนี่ยก็ดูเลยครับหายแล้วฮะแค่ทีเดียวที่เหลือก็ให้ทิศนาเก็บงานนะฝั่งเขาเหลือแค่ Miss Fortune ตัวสุดท้ายครับชนะไปในรอบนี้ฮะ เนี่ยฮะขอแค่ skill ครั้งเดียวเท่านั้นแหละที่1เลยนะฮะ damage ในที่1เลย ทิศาน่ามาอีก2ตัวนะครับนี่ก็มีแววขึ้น3ดาวนะแต่ดูเหมือนว่าทีมอื่นก็เล่นนะฮะหรือถ้าไม่เล่นก็อาจจะดองตัวเก็บกันไม่รู้เหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นแวบๆอยู่3ดาวอาจจะยากหน่อยและไอเทมของทิศาน่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ อย่างดีเราก็ไปทำเป็น Statikk Shiv นะครับก็มาลดต้านเวทศัตรูนะฮะธนูคู่กับน้ำตาและไอเทมเมื่อกี้ออกมาก็เป็นดาบกับเสื้อเกราะฮะตอนนี้ป๊อปปี้ก็มาโอ้โห ใกล้3ดาวเหมือนกันครับป๊อปปี้จริงๆหยิบมาก็ทำแค่ภาษาอัศวินนะฮะเดี๋ยวผมลองสุ่มสักหน่อยทิชาน่ามาไหมหรือไม่ก็ป๊อปปี้ Miss Fortune มาฮะผมไปนี่เลยแล้วกันนะไม่มีช่องลงก็ไปเวล7เลยอะใส่เป็นเฮคาริมแล้วกันนะฮะไปเก็บ stack หวนคืนนะครับเผื่อว่าจะได้เก็บนะและซิกมาอีกตัวฮะซิกไม่เล่นแล้วกันฮะวันนี้เจ้าลกเนี่ยอาจจะแค่4ตัวก็เท่าที่ลงไปซึ่งก็มีลูเซียนฮะลูเซียนมาอีกตัวหนึ่งทำเป็น4ปืนใหญ่ก็ได้นะแต่ตัวแนวหน้าผมจับไม่ค่อยมีนะถ้าทำ4ปืนใหญ่โอ้โหและทีมนี้คาซิกมาล้วงอีกแล้วครับมาถึงก็แตกเลยฮะ Miss Fortune ของเราไม่ได้ยิงเลยว่าน่าจะต้องจัดตำแหน่งใหม่แล้วนะฮะ Miss Fortune แตกเร็วแบบนี้ไม่มี damage ครับแพ้ไป ถ้าเราเล่นลูเซียนเนี่ยเราก็ต้องเอาเจ้าลกออกนะครับผมดึงมาดองไว้แล้วฮะไม่แน่ใจว่าจะเอาออกดีไหมเจ้าลกซึ่งตอนนี้เนี่ยป๊อปปี้ก็ใกล้3แล้ว <laughs> เคนเนนก็น่าจะต้องได้ใช้นะครับและเคนเนนขึ้น2ดาวนะฮะไอเทมเมื่อกี้ก็หยิบมาเป็นถุงมือนะฮะเอาไปทำ Infinity Edge ได้อีกชิ้นหนึ่งครับหรือไปทำเจาะเกราะก็ได้ฮะไปเป็นตัวเลือกนะฮะรอบนี้ก็มีเป็นดาเวนครับดาเวนทำเป็นหวนคืนขั้น2นะให้ skill เนี่ยแรงขึ้นได้นะครับซึ่งอาจจะไม่ต้องเล่นดาเวนก็ได้ฮะไปรอเวียโก้เลยและก็ลูเซียนเนี่ยคิดดูแล้วฮะไม่เล่นดีกว่าผมว่า damage มันอาจจะเยอะไปผมอยากเล่นเคนเนนฮะเคนเนนตอนนี้มีเข็มขัดนะครับเดี๋ยวเราทำสิ่งนั้นมาเอามาช่วย burn นะฮะเวลาเจอทีมถึกเวทยิงไม่เข้ากายภาพไม่เข้าก็ต้องใช้เป็น True Damage ฮะส่วนไอเทมที่จะทำให้ทิซาน่าเนี่ยไม่ทำดีกว่าผมว่าเดี๋ยวทำไอเทมให้กับเวียโก้เลยตอนนี้ก็ได้มาเป็น Guardian Angel นะฮะแล้วก็ Hand of Justice เท่ากับว่าไอเทมชิ้นต่อไปในวงล้อฮะคิดว่าน่าจะหยิบเป็นคาถานะครับให้กับเคนเนตรอบนี้ฮะเจอกับรุ่งอรุณนะ Miss Fortune ผมค่อนข้างฟรีฮะเคนเนนก็ stun ได้ดีชนะไปฮะ มีป๊อปปี้มาอีกตัวครับป๊อปปี้ขาดอีกตัวหนึ่งจะ3ดาวนะฮะหยิบมาขำๆไม่ต้องเน้นอะไรมากมายนะฮะ รอบนี้ครับเราเจอกับบรรเทาฮะที่มีผสานหวนคืนและก็อัศวินฮะ Miss Fortune skill ทีเดียวเท่านั้นแหละฮะเวลคอตเนี่ยตายไปเลย damage หมดแล้วครับเหลือลีโอน่าฮะลีโอน่าตอนนี้มีกัน cri นะฮะฝั่งเราตีไม่เข้าครับเคนเนนก็ยังไม่มีสิ่งนั้นฮะ damage ก็เลยไม่มีฮะนี่ฮะลีโอน่าคือโอ้โหบล็อก damage หมดเลยครับตีไม่เข้าเลยฮะอย่างที่บอกไปครับคือของมันต้องมีนะสิ่งนั้นนะ <laughs> ไม่มีนี่ยากเลยนะฮะเจอทีมถึก ได้เลือกเป็นคู่ที่2นะครับและก็อยู่ที่เวลคอตซะด้วยนะอยู่ที่ตัวดีเลยครับไม่รู้จะมีใครหยิบไหมโอเคไม่มีและอยู่หน้าบ้านเราพอดีครับเอามาเรียบร้อยฮะแบบนี้ได้สิ่งนั้นแล้วครับ มาพร้อมกับ Miss Fortune ครับ2ดาวนะฮะเวลคอตขายทิ้งไปโอเคเราทำโมเรโรโนมิคอนนะฮะเอามาช่วย burn นะเวลาเจอทีมที่ตีไม่เข้านะครับรอบนี้ฮะก็เดี๋ยวลงเวลฮะลูเซียนมาอีกตัวหนึ่งก็ช่างมันนะฮะผมว่าตัวตีมันเยอะละทิสาน่าก็ตีได้ฮะถ้าจะปั้นจริงๆนะครับไปเน้นทาง debuff แล้วกันฮะลูลูฮะมาดักไว้ฮะเผื่อว่ามีคนโดดมาแล้วก็ทิสนาฮะเอาไว้ในมุมก็เผื่อว่าเทรสฝั่งเขาครับดึงไปนะก็ดึงทิสนาไปซึ่งทิสนานี่ก็โดดได้อยู่แล้วฮะดีได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย รอบนี้ครับเจอกับมังกรฮะมังกร5ตัวแล้วนะฮะไฟมิเจอร์ก็มาแล้วนะกาเลนมายืนแนวหน้าฮะมาลดต้านเวทครับฝั่งเราฮะก็มีเคนเดนครับไปล้วงนิดหน่อย Miss Fortune ของเรายังไม่ตายครับแบบนี้ฮะชนะไป โอเคครับเฮคาริม2ดาวนะฮะทิชาน่า2ดาว2ตัวแต่ไม่มี item ให้ฮะผมกะว่าจะเก็บ item ไว้ให้เวโก้ฮะที่เหลืออยู่ก็น่าจะได้แค่ item เพิ่มระยะนะฮะไม่ค่อยมีอะไร โอเคครับในรอบนี้ฮะเจอกับ4ปืนใหญ่เลยนะฮะมีเป็นลูเซียนครับที่ใส่ item แบบจัดเต็มเลยซึ่งอย่างที่เห็นนะครับถ้าจะเล่น4ปืนใหญ่เนี่ยแนวหน้ามันจะหายไปอย่างรวดเร็วเลยและถ้าแนวหน้ายืนไม่ไหวครับจัดตัวแนวหน้าไม่แข็งพอฮะแนวหลังก็แตกพ่ายฮะชนะไป ของผมก็แนวหน้าไม่หนาเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ได้4ปืนใหญ่ซะทีเดียวฮะเรายังมี debuff มี stun นะมี hook ก็พอ debuff อะไรได้นิดหน่อยนะฮะสำหรับเจ้าลบผมว่ามันก็ไม่เร็วเลยแล้วเดี๋ยวเราทำ4หวนคืนนะครับก็ได้ damage ดีกว่านะฮะเน้น Miss Fortune ไม่ต้องทำปืนใหญ่มากมายฮะเน้นเวทดีกว่า สำหรับตัวที่เน้นปืนใหญ่ฮะก็อาจจะต้องทิสนาฮะไม่ก็ลูเซียนครับที่ตีแบบกายภาพค่อนข้างเร็วค่อนข้างแรงทำให้ปืนใหญ่ทำงานได้ดีกว่า Miss Fortune นะและ item รอบนี้ครับมาเป็นนิโคเฮลนะฮะพร้อมกับ item แสงในรอบ 5-1 นี่นะฮะมีเป็นโชจินครับให้กับเวียโก้ก็ได้นะฮะแต่ผมว่าผมจะ support Miss Fortune ให้ถึงที่สุดเลยก็หยิบมาเป็นเซฟเฟอร์ดีกว่าเซฟเฟอร์แสงนะครับมันบวกความเร็วในการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกตัวด้วยนะฮะ 20% แต่หลักๆฮะก็คือจับลอยนะฮะซึ่งจะให้ใครเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะ รอบนี้ครับไปลงเวลครับแล้วก็ขึ้นเวล8ใส่เป็นทริสนา2ตัวแล้วกันนะครับเซฟเฟอร์ฮะเอาให้ทริสนาก็ได้เลยครับแต่ถ้าทริสนา3ดาวฮะมันน่าจะใส่เทมที่ว่าช่วยเร่งตีช่วยเร่ง damage ดีกว่าฮะนี่ก็ขาดอีก3ตัวเลยครับเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะจะให้ลูลูก็อยากให้ลูลูฮะตัวติดอยู่กับ Miss Fortune นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวียโก้มาล้วงครับหรือเนี่ยฮะไดอาน่ามานะครับก็จะช่วยเสกเป็นแมวฮะเนี่ยครับทำให้ไดอาน่าเนี่ยไม่ได้ stun นะฮะคือเอามาปกป้อง Miss Fortune ครับซึ่งเซฟเฟอร์ฮะมันควรจะให้ตัวแนวหลังที่มันโยกไปได้ค่อนข้างสะดวกนะฮะคิดว่าทิสนาอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอะแต่ก็กลัวว่าจะมี item damage ที่ดีกว่า เซฟเฟอร์อันที่2ครับแหมพอดีกว่าผมว่าเอา item นี้มาเพื่อ Miss Fortune ดีกว่านะฮะ Ionic Spark ครับมาลดต้านเวทครับโอ้โหลูลูมาบานเลยฮะมาพร้อมกับเคนเนนครับอ่ะ Ionic Spark ครับให้กับเคนเนนนะฮะแล้วก็ตัดสินใจแล้วฮะ item คงมาไม่ถึงทริสนานะฮะก็ให้ทริสนาเป็นตัว support แทนนะครับส่วน item ที่เหลือเนี่ยดองๆไว้ให้เวียโก้นะที่เหลืออยู่ก็แค่ item เพิ่มระยะนะฮะแต่ถ้ามีอะไรที่ดีกว่าก็เดี๋ยวดูกันอีกที รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณฮะมีเวียโก้ฮะเวียโก้ลอยไปก่อนเลย10วิครับอย่างนาน Miss Fortune ของเราฮะก็ skill ฟรีอยู่ครับแต่คาม่าเขาโคตรแรงใส่ blue buff ใส่โซจินฮะ skill แบบออกแทบจะทุกครั้งที่ตีฮะมีเป็น Deathcap ด้วยฮะ skill ได้แรงขึ้นครับโอ้โหไม่ไหวฮะต้องลอยให้ถูกตัวฮะลอยผิดตัวแบบนี้แตกครับ ตัวล้วงเรายังไม่มาฮะไดอาน่ากับเวียโก้นะฮะคิดว่าจะหยิบมาล้วงทั้ง2ตัวเลยแล้วก็มีเซฟเฟอร์เป็นพายุด้วยก็เรียกได้ว่า debuff ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ต้องรออีกสักพักหนึ่งอะ จับตัวไม่ถูกเลยครับว่าจะเจอทีมไหนฮะรอบนี้ครับก็สลับฝั่งกันหน่อยนะฮะไดอาน่าฝั่งเขาโดดมาครับตีแค่ทิชาน่าตัวเดียวนะฮะ skill ไปแค่นั้นเองเจอกับรัตติกานะครับเกราะค่อนข้างเยอะเลยนะแถมยังมีเกราะเหล็กอีกนะครับก็ค่อนข้างหนาเลยซึ่งฝั่งเราฮะก็มี Miss Fortune ครับยิงเวทไปฮะชนะไป โอเคครับมากันในวงล้อนะฮะผมว่าผมจะหา item ให้กับเวียโก้นะแต่ได้ที่หนึ่งแบบนี้ไม่น่าจะมีสิทธิ์ได้เลือกนะฮะเพราะงั้นครับ item ที่เหลืออยู่ผมว่า Frozen Heart เนี่ยไม่น่าจะมีใครเอาและเราก็จะหยิบไปให้เคนเนนนะครับทำ slow ไปได้ mana เริ่มต้นด้วยนะฮะคิดว่าถ้าเคนเนนเนี่ย skill ออกก่อนได้ stun ก่อนได้ burn ก่อนก็ได้เปรียบอยู่นะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับคือมัน slow แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตีช้าพอตีช้าฮะศัตรูเนี่ยจะเก็บ mana ได้ช้าเช่นกันนะครับถือว่าเป็น item ที่ช่วย support ได้ดีและในรอบนี้ครับมันมี ลักนะฮะทำลี้ลับสักขั้นหนึ่งแก้ขัดก่อนก็ได้นะผมว่าโดนคาม่าดีโคตรเจ็บเลยนะฮะเราใส่ทิศนาไป2ตัวก็เหลือแค่ตัวเดียวพอ มาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับรอบนี้ฮะเจอกับรุ่งอรุณครับและก็ลอยถูกตัวฮะลอยโดนคาม่าฮะคาม่าลอยไป10วินาทีฮะลงมาดีเพื่อนน่าจะหายกันหมดแล้วนะฮะ Miss Fortune นี่ skill แบบฟรีๆเลยฮะคาม่าโคตรแรงนะแต่โดนลุมแบบนี้ครับเรียบร้อย โอเคครับลูลูมาเป็น2ดาว2ตัวนะฮะไม่เคยทำ3ดาวเลยลูลู และไอเทมก็ไม่มีให้ลูลูด้วยนะฮะแต่มาแบบนี้ก็ขำๆครับเล่นไปขำๆนะฮะป๊อปปี้ก็ขายตัวหนึ่งจะ3ดาวครับอ่ะเดี๋ยวลองส่องกันหน่อยฮะจะได้วางพายุถูกนะฮะผมพยายามดูแบบเร็วๆนะครับเพื่อไม่ให้เขารู้ตัวไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นพายุฝั่งขวาบ้างดีกว่านะฮะไม่รู้จะเจอทีมไหนครับเดาไม่ถูกเลยฮะ และก็วางพายุไม่ตรงครับแหม่เฮอร์มิเจอร์โคตรฟรีเลยแบบนี้เจอกับมังกรครับไอเทมเฮอร์มิเจอร์นี่โคตรแรงเลยนะครับ Jewel Gauntlet มีใส่เป็นโชจินเร่ง mana ด้วยนะฮะถ้าวางพายุถูกเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะชนะได้อยู่นะครับ จริงๆเทสนานี่ก็ทำเป็นตัวแบกได้นะครับเป็นตัวแบกกายภาพไหนๆก็ทำเจ้าลกมาเป็นขั้น2ละได้ยิงเร็วอยู่แล้วนะครับแต่ไอเทมตอนนี้ไม่มีให้ทิทนาเลยอ่ะจะใส่ไปก็กลัวว่าจะไม่คุ้มถ้า3ดาวอาจจะคิดกันอีกทีนะครับรอบนี้ฮะไอเทมออกมาเป็น Banshee Call นะครับถือว่าดีอยู่เอาให้ตัวแนวหลังครับก็เอามา support Miss Fortune นะฮะวันนี้ทำทุกอย่างเพื่อ Miss Fortune เลยทั้งลูลูทั้งเซฟเฟอร์ทั้ง Ionic Spark ของเคนเนน มีทีโม่มาฮะแต่ผมไม่เล่นนะฮะทีโม่ damage มันจะซ้ำซ้อนนะครับผมเอาเป็น debuff ดีกว่าใช้ลูลูใช้เป็นเคนเนนนะครับไม่รู้จะขายอะไรจะขายป๊อปปี้ไปก็จะ3ดาวแล้วเดี๋ยวอัศวินจะหายด้วยส่วน Banshee Claw ครับเอาให้ทิสนาไปนะครับมันยังมีถุงมืออยู่ในนั้นนะครับก็เผื่อว่าจะตีติด cri ได้นะครับอ่ะเวียโก้มาแล้วนะฮะโอเค ลี้ลับคงไม่ต้องแล้วมั้งเดี๋ยวเราไปล้วงเลยนะฮะถ้าจับคาม่าได้ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะเวทอาจจะไม่ได้ยิง ไอเทมยังใส่ไม่เสร็จเลยฮะ Banshee Claw ก็ยังวางให้ Miss Fortune ตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวต้องวางกันใหม่ครับรอบนี้ฮะเวลคอต2ดาว2ตัวเลยฮะเวียโก้โดดไปจับขโมยมาแต่เหมือนว่าจะไม่ไหวมั้งแต่อย่างน้อยก็หยุดการโจมตีไปได้ฮะให้ยิงแสงช้าลงครับและก็เหลือแค่ลีโอนาตัวสุดท้ายครับยังไงฮะลีโอนาไม่มีอะไรฮะโดนเวียโก้จับนะครับทำอะไรไม่ได้ครับนอกจาก Sunfire Cape ครับ burn ไปแต่ฝั่งเราก็เหลือเยอะฮะโหอย่างหนาเลยอะตีไม่เข้าจริงๆว่ะใส่แค่ Bramble Vest นะฮะคือการ cri ทั้งกายภาพทั้งเวทเลยมั้งเนี่ยดูดิฮะ damage ไม่ออกเลยครับบล็อกหมดเลยฮะเข้าน้อยมากๆครับแต่ก็ชนะจนได้ครับโอ้โหโคตรหนาเลย ถ้าไอ้หนาแบบนี้ไปอยู่ที่เฮคาริมนะผมว่าน่าจะแพ้ <laughs> โอเค รอบนี้ฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวสุ่มฮะ หาเวียโก้ครับให้ขึ้นเป็น 2 ดาวนะครับ แล้วก็ลูลูมาอีกตัวหนึ่งทีโม่คงไม่ใช้ฮะ damage เยอะแล้วครับ อย่างที่บอกไปฮะวันนี้เราทำทุกอย่างเพื่อ Miss Fortune นะฮะทำตัวแบกตัวเดียวพอที่เหลือก็คือ support ให้หมดเลยไดอาน่าก็ support นะครับทำ assist ไปให้เวียโก้ฮะขโมยตัวได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจัดตำแหน่งกันใหม่ฮะมาโดน Banshee Call ฮะกัน skill สักหน่อยหนึ่งเวลาเขาโดดมาจะได้ไม่เจ็บมากครับ แล้วก็นั่นเนี่ยฮะไดอาน่ามาโอ้โหไดอาน่าแบบโดดมา skill แน่นอนครับ แต่ติด Banshee Call ไปฮะไม่โดนอะไรเลยฮะและโดนเทสดึกไปตรงกลางครับไดอาน่า fail เลยฮะใส่เป็น Jewel Gauntlet ด้วยฮะถ้าโดนเนี่ยน่าจะเจ็บมากๆครับแล้วก็ยังดื้อมาตีฮะแต่ก็โดนลูลูเสกเป็นแมวโดนเคนเนนต่ออีกนะฮะซึ่งก็ยังไม่ตายสักทีครับโอ้โหไดอาน่าได้ skill แล้วฮะ Miss Fortune เราแตกพ่ายไป ยังมีทิซาน่าฮะยังมีเวโก้ฮะจับแจ็คมาเป็นตัวแบกของเราครับและก็เรียบร้อยฮะ ลองคิดดูครับว่าถ้ามีแต่ตัว damage ไม่มีตัว support แบบนี้นะไม่มีลูลูไม่มีเคนเนนนะฮะแต่ทำเป็นปืนใหญ่4ผมว่าทีมผมน่าจะแตกอะซึ่ง Banshee Call เป็น item ที่เทพมากเลยนะ <laughs> มากันแบบ สุดยอดอะตอนนี้ฮะเวียโก้ขึ้น2ดาวแล้วนะฮะยังสุ่มเล่นๆอยู่นิโคเฮลยังไม่รู้จะใช้กับใครฮะให้ป๊อปปี้ก็ได้แต่อยากจะให้ทิซาน่านะซึ่งไม่มาเลยขาดอีกตั้ง2ตัวครับและทีมที่เหลืออยู่เนี่ยเน้นๆฝั่งซ้ายไม่ก็ตรงกลางนะเพราะงั้นครับแดน่าฮะมาฝั่งซ้ายสักหน่อยครับ stun ทีจะได้โดนเยอะๆนะส่วนเซฟเฟอร์ฮะลืมไปแล้วครับไม่ได้มองเลยฮะเซฟเฟอร์ <laughs> จริงๆน่าจับทิซาน่าไปอยู่ทางขวาแทนนะฮะจะได้ลอยตัวฝั่งซ้ายครับและในรอบนี้ครับก็เจอกับรุ่งอรุณครับมีเป็นกองทหารและก็รัตติกามีไดน่ามาลวงครับไดน่าโดนเทสจับไว้แล้วก็โดนเสกเป็นแมวฮะไม่ได้ stun เลยไดน่าส่วนไดน่าฝั่งเราก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ stun เช่นกันครับก็แลกกันไปโอเคชนะได้อยู่ และก็จบแล้วครับแตกหมดแล้วฮะโอ้โห เพื่อ Miss Fortune ครับวันนี้ทำทุกอย่างเพื่อ Miss Fortune คนเดียวนะฮะทำเป็นหวนคืนขั้น2จะไปขั้น3ก็ยากเย็นกลัวจะยืนไม่ไหวต้องหา debuff มาช่วยเสริมนะครับเพราะว่าดาเวนนี้ก็ไม่ได้ช่วยเสริมเรื่อง debuff เท่าไหร่เวนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเจ้าลกมาขั้น2ก็จริงครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะแต่ skill ของเคนเนนกับลูลูก็ถือว่าไม่เลวนะฮะก็พยายามวางลูลูไว้ใกล้ๆตัวแบกของเราเลยครับเพราะว่าถ้าใครมาตีลูลูก่อนเนี่ยลูลูก็จะเก็บ mana ได้ก่อนเสกเป็นแมวได้ก่อนครับ damage ของเราก็อาจจะปลอดภัยนะฮะแม้ว่าจะ2วิเท่านั้นเองก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยและไหนจะมีเคนเนนมาช่วย stun ฮะแล้วก็เทรสครับพยายามวางไว้ให้มันตรงกันข้ามฮะให้ตัว damage ของเราอยู่ไกลเทสมากที่สุดนะครับถ้าใครมาล้วงตัว damage ของเราฮะเทสเนี่ยจะยิงตัวที่มาล้วงได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยได้เหมือนกันอย่างรอบสุดท้ายฮะไดนามาล้วงก็แทบจะไม่ได้ skill เลยแม้ว่าไดนาเขาจะ2ดาวนะอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ